ทำไม ไม่พี่เมฆเขาเยอะจังอะไอตา
เออ บอกแล้วมันเล่นเยอะกว่าชาวบ้านเขา ไปเริ่ม นี้เรามาอยู่กันในเกม Smash
เป็นฟางออก
กับเด็กตอแหลสองคนนะคะ
ผมไม่ได้ตอแหลครับผมน่ารักครับ
ทุย ซินดี้
ตัวนี้แม่งฟาดเลย
อะไรกันครับเนี่ย
เอ้ย
ตายแล้วอ่ะ
ไป
ตายแล้ว
อุ้ย
โอ้ย อุ้ย <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลย
โอ้ยมัน
คนเล่นเยอะก็แบกนะฮะ คนเล่นเยอะต้องแบก เราจะอธิบายการเล่นให้
ฮัลโหล
ให้คนดูดูไหมฮะ
อุ้ย
โอ้ย อีนี่มันฆ่าฉันหลายรอบเกินไปแล้วนะ เปิดมาก็ไม่มงคลเลย ไปเปลี่ยนตัวเลย ไม่นะ <laughs> เปิดประเดิมมาได้คลิปที่น่าทิ้งที่สุดในโลกเลย
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ไม่นับดิ
แฟรงค์เนี่ยมันตัวเดียวกับแฟรงค์เลย
อะไรนะ
มันตัวเดียวกับแฟรงค์เลย ที่มันได้เอ็มอ่ะ
พร้อมละ
มาเริ่ม เราจะเป็น support เอง อยากได้ตัวแรคคูนมากเลย
โอ้แมว
มาดิ
วางแท็บไปแล้ว
ดูมัน
อุ้ย
เอ้ยใครได้คิวอ่ะ
ตายอยู่
ไอไอนี่อีกแล้ว ไอโอเมก้า
โอ้โห
ทุบมันทุบมันเข้าไป
อุ้ยอุ้ยล่วงล่วง เอาจิ้มไม่โดนไปไหนวะ
โอ้โห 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 ไม่มีเกตใช้
เฮ้ย
อันติ
อะไรกันครับเนี่ย
ตายหมดแล้ว <laughs> หมดตี้
ปลานี่แม่งอย่างโกง
มันโคตรโกงเลย
เอาโดดไปไหนอะ
ไปแล้วยึดยึด ยึดมา
เฮ้ย เราได้หนึ่งแต้มแล้ว ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัว ทุกคน เราจะชนะ
มันตกไปแล้วมันตกไปแล้ว ตามัน
อ้าวกระโดดไปไหนละ
มันน่าจะตีเพื่อนตัวเองเก็บเกรดได้เนาะ
อุ้ย โอ้
ไอตัวแฟรงค์มันพูดว่าอะไร มันบอกว่า how you like that ปะ
ใช่ฮาอยู่ไรแดด
เออ ตอนได้เล่นแรกๆก็ว่าเฮ้ยมันพูดอะไรวะ Stop Thor Hammer <laughs> รู้สึกลิซ่าไหม
รู้จักลิซ่าไหม
อ๋อ เราชนะได้ยังไงเนี่ย
อืม
เนี่ยผมเป็น support ที่ดีฮะ
แรก ยิงไกลมาก โอ้โห
ช่วยโดดขึ้นมาทีเอ้ย
ทำไมมันหนักจังอะ
นั่นไง
โอ้ย
ใช่ไหม มันคือไอ้ป้าใช่ไหม เนี่ยแหละแฟงไอ้ตัวเนี้ยแหละ ไอ้ตัวป้าเนี่ย ที่มันยิง เออ น่ารำคาญใช่ปะ
ว่าเลยโอ้โหเอ้ยแทงสองเลยเหรอเพิ่งเห็น โอ้โห
เอาอะไรไปสู้มันวะดูมันยิงดิ
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
โอ้โห
แม่งเอ่ย
โคตรโกงเลยจาน
โอ้ย โอ้โห
โกงจัดเลยป้าเนี่ย
เออแต่มันจะตายแล้วตัวหนึ่งเออ ฉันเป็น support ช่วยที
ไอ้เจ้าป้า
ตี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 มันตีมัน
ยึดแล้วยึดแล้วยึดแล้ว
stun ไปแล้ว stun ไปแล้วโอ้ย stun สามวิเออ
โอ้ย เรียบร้อยแล้ว
โอ้ my god ตายค่ะ
นะ
โอ้โห
ไอ้แบงค์ไอ้แบงค์ยืนนิ่งเลย โคตรโกงเลยเนี่ย
ตาป้ายิงอย่างเดียวเลย
จะโอ้โห มันมาเพื่อคุ้มกันป้านี่หว่า
จ้าจ้านี่กูฟันใครไม่ได้เลยใครฟันกู
ไอคอนอะ
โอ้โห ไอ้กระเด็นกระเด็นมาอยู่ไอ้แฟงเลย
ที่ไม่โดน
แตกแล้ว
แต่ไม่เป็นไรตอนนี้มันไม่มีป้า เออแต่ไอ้แท้งเนี่ยน่ารำคาญเกินไปละ
โอ้ย
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เราสู้ได้
ตัดตัดตัดแงบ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  ไม่ได้
ได้แฟง
และได้อยู่แปลว่าอะไร
แปลว่าได้ โอ้ยนี่ไง double kill ไปเลย เฮ้ยติดตึ้น
โอ้ย
ตีมาแล้วตีมาแล้วตัดไปแล้ว
เออช่วยช่วยช่วยหน่อยช่วย
ฟันมันอยู่ตัดมันอยู่
ตัวใหญ่นี่แม่งต่อยกระเด็น
โอ้โหอะไรวะเนี่ยอ้า บาย
จานตายแล้ว
โดนต่อย
ตันแล้วตันแล้ว
ที่ไม่โดน ไปผักไปไหนวะ
จาน
โอ้ย
บินไปแล้ว
ไอ้แฟงไม่อยากบินโอ้ย
มาช่วยแล้ว
นี่ตื้นไปแล้วตื้นไปแล้วเอาดิมันมีตัว combo กับไอตัวติดตันนี่อยู่นะจำไม่ได้แล้วตัวอะไรมัน combo ดีดี
โอ้ย
โอ้ย
อยู่ในวงไว้อยู่ในวง
มาช่วยแล้ว
โอ้ยไปแล้วช่วยใคร
ตายแล้ว
โดนกระทูบ เปิดก่อนได้ปูดไป โอ้ปูดเลย
กระเด็นอีกแล้ว
ก็บอกให้ผักกระเด็น
โอ้ my god เราสู้ได้
เหี้ยโคตรโกง โคตรโกงเลย โคตรโกงเลย
แม่งเอ้ย
ต้องเจอไอ้พวก
ไปเปลี่ยนตัวแล้วแป๊บนึง
เปลี่ยนตัวเฟรม
ตัวนี้ไม่ได้ มีอยู่สองตัวเนี่ย
อ๋อ ได้เล่นเอง
ตัว
โอ้โห
นี่แน่
ตัวอะไรวะเนี่ยลาพันเซล
เอาเป็นเซล
ฮ่าฮ่า
ทำไมมันผมยาวเหรอ
มันชื่อลาพันเซลเลยมันมาใหม่
จ้าติดคือ
ทิม
โอ้ยพุ่งไปไหนอะ <laughs> โอ้โหพุ่งไปนี่
ทิมยังเลยฮะ
ฆ่ามันฆ่ามันอ้าย
เอออยู่ในวงแป๊บ โอ้ย
ฟันตามันฟัน
เอ้าทิมผิดทาง
เอาดิเอาดิอย่าให้อย่าให้มันได้เดินโอ้ยอย่าให้มันได้เดินอะไรเราบินไปแล้ว
ฟัน จาน ตายแล้ว พี่เมฆมาช่วยแล้ว
แปมแบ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 มไม่โดนใครเลยเออ
โอ้ย
เก็บเลือดเก็บเลือด
ไม่ทำเร็วสี่ร้อยเอง
รับมันเทล
โอ้ย
รับมันเทลยังอยู่
ไม่นิ้วไปไหนวะ
โดนนะ ตายแล้วตายแล้ว
ไปไหนแล้ว เอาแม่งดิ โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
ฝาแฝดอุ้ยตายตกตึก
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
ตึกเกลื่อน
เอ้ยไม่โดน
โอ้โหไอ ไอตัวแท้งนี่น่ารำคาญใช่ไหมโอ้
มาแล้วครับมาแล้วครับแตก
my god
แตก
แบม
ไม่แฟงก็แตก
I scan you
โอ้โหปาดไม่โดนใครเล้ย
โอ
จานจะแตกแล้ว
มันจะตายแล้วไอ้แทงมันจะตายแล้ว มันจะแตกแล้ว
แบงก์ก็จะตายแล้ว
โอ้ยผม
โอ้ยแอร์แตกแล้ว เรียบร้อย ตายหาก่อนเพื่อนเลย
จาน เล่นมายังไม่ชนะใครเลย
ชนะแล้วโอ้ยโอ้ยชนะไปเลยแมตช์เดียว
อืม
<laughs> นี่ไงลาปันเตล เล่นฝาแฝดไอ้แฟงเหรอ <laughs> แฝดสาม
นี่อย่างนี้โกงนะ
มาลองมาลองแฝดสามก่อน
ลองก่อน
ไป
แตกแตกนรก
ตอนตอนนี้หาตังค์มาอัพอย่างเดียวเลย
ไอชาวบ้านมาละจัน
อย่าให้มันบุกกรุงศรี ให้มันบุกไทยพาณิชย์แทน ไป
โอ้ยมุกอะไรอ่ะ วิ่งแห้งมาก
ตัดเลย ไม่ต้องพูดถึงก็ได้อย่างนั้นปล่อยไปเลยก็ได้
เฮ้ยในตัว
ปล่อยเบอร์ไปเลย เรามา How You Like That กัน มาทั้งวงเลยขาดคนหนึ่งอะ
ลิซ่าเจนนี่จีซู
ขาดใครวะ
ช้า ไอตัวนี้อยากให้ฟันได้เชียว
เรามาเปิดคอนเสิร์ตรับฟังด้วยค่ะ
อุ้ย
รับฟังด้วย
รอรอรอกระโดดมาปัดแตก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 
ใครมันหมุนวะนะ เฮ้ย เราจะชนะด้วยคอมแบบนี้ว่ะ All power
อย่าพูดดิเป็นล้างเลยอ่ะกระเด็นออกมาเลยเนี่ย
อุ๊ยเออ
เฮ้ยมันหลบหลุดด้วย
ขอเกตหน่อย
พลาด
ไอไอตัวนี้มันโกงเหมือนกันนะ
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย ใครใคร
ไป
ดูไม่ออกเลยฮะ
โอ้โห
ผมแน่นอนครับโอเมก้า
พี่โกงอ่ะ
<laughs> เหมือนกันหมดเลยเหรอ ดีเตอร์
จริงๆอ่ะมันอาจจะเป็นแฟรงค์ไงแต่ว่าพี่เมฆอะแฮกแฮกไงแฮกชื่อตัวเองไป
ซุย ดูดิ นะ ความหน้าด้านเนี้ยนะ
อุ้ยได้อีกตัวมา
เฮ้ย ตัวอะไร ซินดี้ปะ
อีป้า
จริงเหรอ ตอแหลแล้ว
ใช่ใช่ ชื่อฮุกอ่ะหายากมากชื่อฮุกอ่ะ
อุ้ยทำไมได้อะ
ไม่รู้เปิดกล่องเริ่มแรกมันให้มา
อ๋อ
ไอ้แฟง
มันมันจะได้กล่องบอลอ่ะ กล่องบอลหรือสูงกว่า
ทำไมแฟงมันขี้โกงอะ
มันเป็นกล่องรายวันอ่ะได้มาเลยเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดู
แฟงแม่งขี้โกงอะ
เพิ่งเล่นเมื่อกี้อ่ะแล้วมันก็ให้มา
ทำไมอะ ทำไมไม่ได้อะ
เลือกอะไรเลือก
แตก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 กลัวแตกแตกแล้ว
ฉันโหลดช้าสุดตลอดเลย ซินดี้แม่งโคตรเกลียดตัวอีป้าเลยปะโอ้ย
ร่วงร่วงร่วง
โอ้ยเกลียดอีนี่ด้วยน่ะ เกลียดบีบีเตอร์ นี่ไงล่ะ มีตัวโกงแล้ว
มันหันหลังให้คนอื่นอ่ะ
ใช้ให้มันไม่โกงได้ยังไงวะ <laughs> โอ้ย โอ้โห
เอ้ย
สัตว์เอ้ยใครเตะหน้ากู
เออ ไอ ไอ ใครวะ เมฆเมฆมีซินดี้ปะ
ไป
มัน
เอามาเล่นคู่กับไอเนี่ย ไอตัวอลิสอะ
จาน
เวลามันกระโดด อลิสมันจะกระโดด
จาน
stun น่ะ แล้วถ้ามีซินดี้มันจะกระโดดเข้าไปอีกทีนึงอะ ยิงให้โดนดิวะ
ยิงเว้ย มันไรเดอร์คิกอีกแล้ว
โอ้ย เลิกตีที
ไอเป็ด
เอ๊ะ
รำคาญอ่ะบีเตอร์อะ
โอ้ย โอ้ย
มันยิงแฟง
โอ้โห
มันฆ่าแฟง
แฟง แฟงไหนวะ ไปกับโอเมก้าเนี่ย
จาน
โอ้โห กวาดพื้นโชว์ไปที
เป็นเกมแรก
นี่ดีกว่า
โอ้ย
เอาพี่มีก็ได้
มันคอมโบได้ปะวะ โอ้โห
นี่ไง
ฉันเดินมาถึงทุกคนก็กระเด็น
เอ้ยเลสมัน
มันมาถึงมันก็นี่แล้วว่า
โอ้ย
จริงๆตัวเมฆมันไอ้นี่ไอเลสได้นะ โอ้ย เวลาเลสมันหายตัวตัวเมฆมันต่อยได้นะเว้ยมันมันจะโผล่
<laughs>
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลย เด้งเป็นปิงปองเลยแฟก
โอ้ย ตัวเลสแม่งผลักออกวงอย่างเดียวเลยสิ
พอยิงปุ๊บมันก็จะถอยออกมาจากผม
แบม
นี่ไงนี่ไง
เอาดิ
เนี่ยแล้ว
โอ้
อุ้ย
โอ้
อุ้ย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 
เลิกดิ
หืมโกงจัดเลยอันนี้
โอ้โห เราแพ้แบบไม่ต้องทำอะไร
เป็นการอัดเกมมิติใหม่
อัดคลิปคลิปที่แพ้
คนอื่น
ถ้าเกิดว่าเราจะตัดเอาแต่คลิปที่ชนะเราก็จะไม่ได้เลยสักคลิปไง
ใช่เพราะว่าเราไม่ชนะ
<laughs>
ได้เวลาออกลงแล้ว
Smash
เอ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้โกงไอลุงหนวดอ่ะ
เราก็โกงเอออะไรวะเนี่ย
ปาปาไปหนึ่ง
เอ้ยระวังมันไถนั่นน่ะ
เคลียร์หนวดให้เคลียร์ลุงให้เคลียร์ลุงอยู่เคลียร์ลุงอยู่
โอ้ยตีไอ้บีเตอร์อยู่
เอ้ยมันยึดแล้วเหรอ จาน
เอ้ย
จาน
ตีอยู่ตีอยู่ สวย อุ้ย ใครหมุนนะ
เอากูปั่นใครเนี่ย
ไอ้แบงค์ไปไหนอะ
เอาไม่โดนไปไหนวะ
ไปดาวอังคารแล้วจ้า
โอ้ยโอ้ย ช่วยด้วย ช่วยก่อนอ้ออย่านะ
เองอยากห้าวกับพี่เลยไอ้น้อง
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อ้าว
ใครกิน <laughs> โอ้ย โอ้โห เรามี skill บินตั้งแต่เมื่อไหร่
เราต้องไปชายชาตรี อ้
กรีดไม่พักเลย
ตาซาตีแม่งกรีดซะดังเลย
โอ้ย ช่วยด้วย
มาแล้ว ปุ้ง
แตก
โอ้ยหมุนไปไหนวะทางเดียวกับไอ้แฟรงค์เลยชิบหายเอ้ย
หมดแล้ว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  เฮ้ยแฟรงค์
ทิ่มไป ทิ่มมันออกไป
เฮ้ย เฮ้ยแฟรงค์ฆ่าได้แฟรงค์ฆ่าได้
เรายึดอยู่เออยายโดนมา โอ้ my god
ดูมันผีดิโอ้
โอ้ยโอ้โหมันก็มัน
อะอะไรคือการทิ่มเขาแล้ว
มันตะตอนตะตอนตำเมด ตีมันแล้วตัวเองสะท้อนอ่ะโดนสะท้อนอ่ะ
ไม่โดน
ฆ่ามัน
โดนเพจเมล
โอ้ย
เออ โอ้โห my god
โดนโดนโดน
อีกนิดเดียว จะยึดได้แล้วอีกนิดเดียวจะยึดได้แล้ว
อีกนิดเดียวเราจะแพ้แล้วอีกนิดเดียว <laughs> เฮ้ยมันจะตายแล้ว
เจ้าบ้า
ไอ้ลาพันเซลจะตายแล้ว
เจ้าบ้า จะออกไม่ออก
โอ้ยไม่ไปไม่ออกออกแล้วจะอะไรแดก
ออกไม่ออก
โอ้
อยู่มาเจ็ดปีแล้วไม่เบื่อหรือไง
กูก็เพิ่ง อันนี้ต้องตัดเอาไหมอ่ะ อยู่สร้างความสวยงามให้กับประเทศกินนารีในป่าใหญ่
ตอนนี้แม่ง
ไม่ถึงเกมไม่ถึงเกม
อ๋อ
สำหรับเกมนี้พอแค่นี้ดีกว่านะฮะ เหนื่อยแล้วฮะ
<laughs>
แต่วันนี้เราก็ จบกับเกม Smash ไปเพียงเท่านี้นะ เหนื่อยเจ็บคอ
เหนื่อย
ใช่เหนื่อยแหละ ไม่ได้เหนื่อยเลยนั้นเหนื่อย
แฟรงค์ เอ้ยปกติให้ไม้ปิดคลิปให้แฟรงค์ปิดคลิปแฟรงค์ปิดดิ
เหนื่อยกับแฟน อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมใครที่ดูนะครับก็กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe เสร็จนะครับอย่าลืมนะครับผมอย่าลืมออกกันด้วยนะครับอยู่มาเจ็ดปีแล้ว
ไปเสียงมันเหมือนรถขายกับข้าวเลยใช่